สวัสดีครับ กลับมาพบกับ inside MAN UTD ครับ อนาคตของทางด้านเอริกเทนฮากนี่ก็มีการพูดถึงกันเยอะมากๆนะครับ แล้วก็มีโอกาสสูงเช่นเดียวกันที่เขาจะไม่ได้คุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไป หลังจากจบฤดูกาลนี้ไม่แน่เหมือนกันนะครับ อาจจะไปก่อนก็ได้ มีการพูดถึงกุนซือคนใหม่ของแมนยูนะครับว่าใครมีโอกาสที่จะเข้ามาคุมทีม ไปเช็คดูนะครับจากหลายๆสื่อหลายๆสำนักนี่ล้วนแล้วแต่ยังคงมองตรงกันหมดเลยนะครับถึงแม้ว่าช่วงนี้จะมีข่าวว่าโทมัสทูเคิลนี่กำลังมาแรงแซงทางโค้งใช่ไหมครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วยังคงเชื่อนะครับว่าเต็งหนึ่งนี่พวกเขายังให้เป็นทางด้านเกรแฮมพอตเตอร์เหมือนเดิม อดีตผู้จัดการทีมของทางด้านเชลซีอีกหนึ่งคน ซึ่งมีรายงานข่าวว่าเซอร์จิมนี่ชื่นชอบมากๆครับ หลังจากนั้นอีกก็มีทั้งทางด้านโลเปเตกีนะครับอดีตผู้จัดการทีมของทางด้านวูฟแฮมตันนะครับรูเบนออมาริมครับแล้วก็ตามมาด้วยทางด้านโรเบโตเดอซาบีกุนซือของทางด้านไบรตันแหมคนนี้นี่กำลังมีข่าวเชื่อมโยงกับทางด้านลิเวอร์พูลด้วย เพราะว่าหลังจากเจอร์เกนคล็อปนี่ก้าวลงจากตำแหน่งนะครับหลังจากจบฤดูกาลนี้เดอซาบี้ก็มี สิทธิ์ที่จะไปคุมทางด้านลิเวอร์พูลด้วยนะครับหลังจากนั้นก็จะมีชื่อที่เราคุ้นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นฮันซี่ฟลิกนะครับอูไนเอเมรี่เซเรดีนซีดานอย่างนี้นะครับอันโตนิโอคอนเต้ด้วยนะครับเกเรกเซาเกตแล้วก็ทางด้านโทมัสทูเคิลครับ แม่ชื่อที่พูดออกมาทั้งหมดนี่คือเต็งหนึ่งอย่างเกรแฮมพอตเตอร์ก็ไม่อยากจะได้นะครับเพราะว่าเห็นผลงานกับเชลซีมาแล้วนะครับเรียกว่าพาทีมนี่ย่ำแย่มากๆครับทั้งที่ใช้เงินไปค่อนข้างจะเยอะทีเดียว โลเปนี่ก็ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่ากลัวว่าอาจจะไม่ดีพอกับทีมใหญ่ๆอะสิครับเดอซาบี้น่าสนใจเหมือนกันนะครับนี่ก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับสไตล์การทำทีมของเดอซาบี้แต่ว่าถ้าถามนี่ไหนไหนจะเปลี่ยนแปลงทีมครั้งใหญ่อยู่แล้วนะครับไหนๆจะมีการลงทุนครั้งยิ่งใหญ่จัดซีดานไปเลยนะก็มีบอกนะครับว่าเอ๊ะชาบี้เฮอร์นันเดสไหมนี่ก็บอกว่าหลังจากจบฤดูกาลนี้นี่ก็ไม่คุมบาร์เซโลนาแล้วนะครับเป็นอีกหนึ่งผู้จัดการทีมที่มีการประกาศลาออกล่วงหน้าไปแล้วแต่ว่าอย่างชาบี้นี่ คือก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับถึงแม้ว่าเพิ่งจะพาทางด้านบาร์เซโลนาคว้าแชมป์ลาลิก้าไปเมื่อฤดูกาลที่แล้วแต่ไอความต่อเนื่องเนี่ยมันยังไม่มีครับเพราะฉะนั้นยังคงยืนยันนะครับว่าถ้าจะจัดนะงั้นก็จัดใหญ่เล่นใหญ่ไปเลยครับขอสี่ดานไปเลย เอาแต่ว่าถ้าหากทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่จับพลัดจับผลูได้ทางด้านโรเบโตเดอซาบี้เข้ามาคุมทีมแทนที่ของเอริกเทนฮากเนี่ย รูปแบบของแมนยูจะเป็นยังไงครับสำหรับบอสของทางด้านไบรตันก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับที่เขาจะไปดึงนักเตะของทางด้านไบรตันเนี่ยที่มีข่าวเชื่อมโยงกับเรามาทำงานร่วมกันอีกครั้งหนึ่งไปดูนะครับไลน์อัพ 11 ตัวจริงครับภายใต้การคุมทีมของเดอซาบี้ผู้รักษาประตูครับยังคงเป็นทางด้านอังเดรโอนาน่าเหมือนเดิมนะครับผู้รักษาประตูจอมสร้างคอนเทนต์ครับนี่ก็ตกรอบแล้วนะครับกับทางด้านทีมชาติแคเมรูนก็คงจะอยู่กับแมนยูต่อไปครับถึงแม้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็กำลังมีข่าวนะครับว่าต้องการอยากจะหาผู้รักษาประตูคนใหม่ตอนนี้ก็ต้องการอยากจะได้ทางด้านแจนโอบลักครับ กองหลังครับคาดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแค่ตำแหน่งเดียวเท่านั้นเองแบ็คขวาครับจะเป็นทางด้านอารอนแวนบิซาก้าซึ่งกำลังอาจจะได้รับสัญญาฉบับใหม่กับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับส่วนฝั่งซ้ายครับเป็นทางด้านลุคชอแบ็คซ้ายทีมชาติอังกฤษถ้าไม่มีปัญหาอาการบาดเจ็บยังไงก็ยึดตำแหน่งตัวจริงอยู่แล้วคู่เซนเตอร์ครับจะมีการเปลี่ยนแปลง คนแรกนี่ก็คือทางด้านลิซานโดมาร์ติเนสยังไงก็ยืนพื้นอยู่แล้วนะครับสำหรับทางด้านลิซ่าครับส่วนคนที่จะเข้ามาแทนที่อย่างทางด้านราฟาเอลวารานมาแทนที่แฮร์รี่แม็กควายนี่สื่อคาดว่าน่าจะเป็นทางด้านลุยส์ดังค์ โอ้มาจากไหนเนี่ยลุยส์ดังค์นี่ก็เป็นกัปตันทีมของทางด้านไบรตันนะครับแล้วก็ฟอร์มนี่ค่อนข้างจะคงเส้นคงวาด้วยนี่ก็ถูกเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษไปเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่แผง back four ของแมนยูนี่จะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้ขยับมานะครับในตำแหน่งมิดฟิลด์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ผลงานในตำแหน่งมิดฟิลด์เห็นอยู่แล้วนะครับเป็นตำแหน่งที่แฟนปีศาจแดงดีส่ายหน้าเลยไม่ว่าจะเป็นทางด้านเมสันเมาส์นะครับคาซิมิโร่รวมถึงทางด้านอัมราบาตแม้แต่ละคนนี่ผลงานย่ำแย่มากๆนะครับแถมมีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่บ่อยๆ มีการค้นพบเพชรเม็ดงามครับก็คือทางด้านคอบบี้ไมนูคนนี้นี่ก็คงจะได้แจ้งเกิดกับแมนยูแบบเต็มตัวนะครับไมนูยืนพื้นนะครับบรูโน่กัปตันทีมก็ยังคงเป็นตัวหลักของทีมต่อไปนะครับนักเตะที่สามารถจะเชื่อมเกมได้ครับนักเตะที่สามารถที่จะ จัดการปิดจ็อบสามารถที่จะยิงประตูได้สามารถทำแอสซิสต์ได้นะครับและอีกหนึ่งคนล่ะครับคนที่จะมาทำงานร่วมกันกับบรูโน่กับทางด้านคอบบี้ไมนูมองเป็นทางด้านมอยเซสไคเซโด เอ้าเพิ่งจะย้ายไปอยู่กับทางด้านเชลซีเองนะราคาค่าตัว115ล้านปอนด์ ตอนนั้นแมนยูก็ขับเคี่ยวเหมือนกันนะครับมีแมนยูมีอาร์เซนอลแล้วก็มีเชลซีครับที่ต้องการจะได้ไคเซโดปรากฏว่าเป็นเชลซีครับที่ทุ่มทุนแบบบ้านเลือด115ล้านปอนด์ไปเอาไคเซโดไปร่วมทัพด้วยปรากฏว่าโอ้โหย่ำแย่มากๆนี่ถึงกับมีรายงานข่าวนะครับว่าถ้าหากมีข้อเสนอที่น่าสนใจเข้ามาแล้วก็ทางด้านเชลซีก็พร้อมจะปล่อยไคเซโดออกจากทีมไปครับแล้วเดอซาบี้เนี่ยเป็นคนที่เป็นคนปลุกปั้นไคเซโดนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็น่าที่จะทำให้ไคเซโดนี่กลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งโอเคงั้นก็ดึงทางด้านไคเซโดนะครับมาอยู่กับแมนยู แนวรุกครับ3คน มาคัสแรชฟอร์ดยืนพื้นครับถึงแม้ว่าแหมจะโดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากนะครับทั้งในและนอกสนามแต่ว่าทางด้าน Daily Express ยังคงเชื่อมั่นครับว่ามาคัสแรชฟอร์ดจะยังคงอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปครับ ส่วนปีกนี่อีกคนนึงก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าทั้งแอนโทนีทั้งเจดันซันโชนี่ไม่ไหวจริงๆครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่จะต้องหานักเตะในตำแหน่งปีกอีกสักหนึ่งคนนะครับพวกเขามองครับว่าเป็นมิโตมะแม่ นี่นักเตะญี่ปุ่นที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ต้องการอยากจะได้ตัวด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และหน้าเป้าเปลี่ยนแล้วครับไม่เอาทางด้านรัสมุสฮอยลุนครับจะเอาทางด้านอีแวนเฟอร์กูสันนี่ก็เป็นนักเตะรุ่นเยาว์นะครับเพิ่งจะก้าวขึ้นมามีชื่อเสียงกับทางด้านไบรตันสร้างชื่อกับไบรตันเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับฤดูกาลนี้นี่ผลงานก็ดีอย่างต่อเนื่อง แมนยูก็มีข่าวต้องการอยากจะได้ทางด้านอีแวนเฟอร์กูสันด้วยครับเพราะฉะนั้นแมนยูนี่ก็คาดว่าจะไปดึงมาจากไบรตันครับถ้าหากเราได้ทางด้านเดอซาบี้ครับเป็นไงครับ11ตัวจริงของแมนยูภายใต้การคุมทีมของเดอซาบี้ครับผู้รักษาประตูเป็นโอนาน่าครับกองหลังครับจากซ้ายมาขวาลุคชอ ดังค์มาร์ติเนสอารอนแวนบิซาก้า มิดฟิลด์3คนครับไคเซโดบรูโน่แล้วก็ไมนูครับด้านหน้าเป็นมิโตมะเฟอร์กูสันและมาคัสแรดฟอร์ด ทางด้านพอล ปาร์เกอร์นะครับได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ครับกับนโยบายของเอริก เทนฮากในการไปดึงนักเตะเข้าสู่ทีม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขามักจะยึดติดกับอดีตลูกทีมเก่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นการไปดึงทางด้านลิซานโดมาร์ติเนสมานะครับไปเอาทางด้านแอนโทนีมานะครับไปเอาทางด้านโอนาน่ามาและตอนนี้นี่ก็ยังมีข่าวกับอดีตลูกทีมหลายต่อหลายคนครับตอนนี้นี่แมนยูก็ยังอยากจะได้ทั้งทางด้านแฟรงกี้เดจองกับแมทไทเดลิสอยู่นะครับแต่ว่านักเตะทั้งสองคนนี่ก็เป็นอดีตอาแจ็คครับก็ย้ายออกจากอาแจ็คไปนานแล้วนะครับอย่างทางด้านแมทไทเดลิสนี่แหมก็ไปคว้าแชมป์กับยูเว่นะครับคว้าแชมป์กับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกส่วนแฟรงกี้เดจองนี่ก็กลายเป็นนักเตะระดับโลกกับทางด้านบาร์เซโลนาไปแล้ว พอล ปาร์เกอร์นะครับก็ได้ออกมาพูดถึงนโยบายการซื้อนักเตะของเอริกเทนฮากครับว่าเขากำลังทำข้อผิดพลาด มันเกิดอะไรขึ้นกับทางด้านแอนโทนีบ้างนะหลังจากที่ไปลงทุนมโหฬารนะครับในการไปซื้อแอนโทนีเข้าสู่ทีม เอริกเทนฮากมักที่จะไปเอานักเตะเก่าๆของเขามาสู่ทีมนะครับเขากำลังทำงานโดยที่ อยู่ภายใต้แรงกดดันทำให้ตัวเองนี่กดดันมากๆตอนแรกนี่เขาต้องการอยากจะได้แอนโทนีนี่คือนักเตะเป้าหมายลำดับที่1เลยนะครับที่เอริกเทนฮากต้องการอยากจะได้ปรากฏว่าก็พลาดไปครับเรียกว่าล้มเหลวไม่เป็นห้าแล้วเขาก็ยังคงคิดว่าจะไปเอานักเตะเก่าๆมาจากทางด้านอาแจ็กซ์อีกจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆก็มีข่าวกับนักเตะอาแจ็กซ์เต็มไปหมดนะครับอย่างล่าสุดนี้ก็เป็นทางด้านไบรอันบ๊อบบี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะแนวรุกครับที่ทางด้านเอริกเทนฮากนี่ต้องการอยากจะดึงเข้าสู่ทีมแต่ว่าตอนนี้คงทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะครับเพราะว่าจากนี้ไปนี่เรื่องของการซื้อขายนักเตะก็จะอยู่ภายใต้การบริหารงานของเซอร์จิมครับถึงแม้ว่าเอริกเทนฮากตอนที่มาคุมแมนยูนี่เขาออกมาบอกนะครับว่าเขาต้องการที่อยากจะรวบอำนาจเขาจะต้องเป็นคนตัดสินครับว่าต้องการอยากจะได้นักเตะคนไหนแต่ตอนนี้ไม่ใช่ครับ จากนี้ไปนี่ก็จะเป็นการทำหน้าที่ของทางด้านเบราด้านะครับ CEO คนใหม่นี่ครับที่เพิ่งจะมีการแต่งตั้งเข้ามาแต่ว่ากว่าจะเริ่มงานนี่ก็คือต้องเป็นช่วงหลังจากจบฤดูกาลนี้ซะก่อนนะครับจากนี้ไปเป็นมืออาชีพครับที่จะเข้ามาบริหารงานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะได้มีประสิทธิภาพครับเหมือนกับบิ๊กสโมสรครับในยุโรป และก็พบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ